กลับเข้าสู่ช่วงเบรกสุดท้ายครับ คุยกันแป๊บๆนะเหมือนว่าจะนานจริงๆแล้วแป๊บเดียวจริงๆ
ครับ
นะครับ ก็มาว่ากันถึงในส่วนของ เอ่อการฝึกซ้อมที่เราว่ากันว่ามุ้ยเจอปัญหา และต้องปรับตัวพอสมควรเลยทีเดียว อันนี้เราเข้าใจ แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นได้อ่านผ่านทางสื่อต่างๆของทางสยามสปอร์ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาว่าถึงเรื่องของบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวที่ไม่มีใครอ่ะที่จะได้เข้าไป ขนาดผมเองนี่เอ่อเต็มที่คือเข้าไปแค่หน้าปากประตูเท่านั้น ช่วงวันแรกที่ อ่าคุณปาโบเขากลัวว่ามุ้ยไม่กล้าอาบน้ำด้วย
อ๋อ
วันนั้นเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ก็ไม่ไม่
ซ้อมเสร็จวันแรก
ซ้อมเสร็จวันแรก <laughs> อยู่ในช่วงปรับตัว
อ่าครับ ครับ
ก็คือนั่งอยู่เฉยๆเพื่อนก็อาบน้ำคือนั่งสักพักแหละ
อืม อืม พวกที่อาบน้ำนี่พวกค่าตัวแบบเป็นร้อยเป็นพันล้านเลยนะ
ก็ก็ไม่เชิงว่าไม่อยากอาบหรอกแต่ตอนนั้นเหนื่อยอยู่ไง
อ่า เหนื่อยอยู่
<laughs> แบบ ปึ๊บก็มีน้ำขวดหนึ่งก็นั่งกินน้ำแล้วก็
อ่า
เหนื่อย
อ่า อ่า
ก็เลยยังไม่อาบน้ำ
แล้วคุณปาโบวิ่งขึ้นมาบอกผมบอกมุ้ยอายไม่กล้าอาบน้ำให้ผมลงไปไปบอกมุ้ยว่าอาบได้เลย
<laughs> จริงๆไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ก็วันหลังก็อาบปกติแต่ว่าวันแรกช่วงแรกๆอะ
เขาบอกว่าตามธรรมเนียมของแอตเลติโกมาดริดซ้อมเสร็จเขาแก้ผ้าหมดเลยหรือเปล่า
ไม่รู้ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอก
อืม
ก็ก็มีคนแบบไม่ได้แก้ผ้าก็มี
อืม อืม แต่ว่าก็ก็มีบ้างที่แก้ผ้า
ก็มีแหละแต่ว่ามันก็มีคนที่ไม่ได้แก้เหมือนกัน
หมดอาบน้ำเลย แต่ของเรานี่ก็คือท้าชนได้ทุกคนเหมือนกัน หมายถึงว่าฝีเท้าของเรา อ่าโอเค ก็ ในทีมมาอย่างนี้ดีกว่า หลังจากผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเริ่มสนิทกับใครบ้าง
เริ่มสนิทนะพี่ก็
อืม
มีนี่ไง
อ่า
กาตา
กาตาดิอาส
กาตาดีอาร์ก็คือ
ดาเนียลกาตาดิอาส
ในห้องแต่งตัวนั่งใกล้กัน
อืม
พอนั่งใกล้กันก็จะมาแกล้งจะมาอำอะไรเงี้ย
ครับ อืม แล้วใครคนหนึ่งนะครับที่มุ้ยบอก
ก็มีเดียโก้คอสตาวันแรกๆมาก็ชอบแบบ
ศูนย์หน้าบราซิเลียน อืม
ผมเห็นผมพูดภาษาสเปนไม่เป็นไง
อืม
ก็พยายามมาสอนให้เอ้ยนั่นน่ะต้องพูดอย่างนี้
ครับ อ่า อ่าอ่า
อ่าเราจะให้ผมไป <laughs> พูดให้ผู้ช่วยโค้ชฟัง
เขาสอนคำอะไรบ้าง
ผมจำไม่ได้แต่ผมว่ามันไม่ดีอะ
อ่า
<laughs> จะให้แบบให้ผมพูดพูดกับโค้ชผู้ช่วยโค้ช
อ่า ครับ แต่สุดท้ายเราได้พูดไหม
ก็ไม่พูดก็
กลัวกลัวงานเข้า
ก็กลัวกลัวซ้อมหนักไงกลัวโค้ชอ๋อว่าว่าโอเคไป
คือตามสัญชาตญาณลง อ่า ใช่ไหม
ไปเลยสิบรอบอย่างนี้
คือตามสัญชาตญาณเนี่ย มุ้ยบอกว่ามาพูดมาสอนแล้วหัวเราะไปด้วย เราก็รู้สิ
ใช่ก็แบบเฮฮาพอพูดปุ๊บพอผมพูดคำพูดตามอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็แบบเอ๊ะถูกใจอะไรเงี้ยก็ผมว่าเหมือนปกติเวลาแบบ
อ่า รับน้อง
ฝรั่งไปบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็สอนแต่คำดีๆให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็สอน ใช่ใช่ใช่ นะ มันก็คงประมาณนั้นนะ
ก็คล้ายๆกันแหละผมว่า
อืม อ่ะ ก็โอเค ก็ ก็เป็นเรื่องของการสอนเรื่องของอะไรแบบนี้แหละ มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ อืม
ครับ
ตอนนี้มาวกกับคุณ มาคุยกับคุณควนเด้บ้างดีกว่า คุณควนเด้บุญเหมาะ <laughs> ผมว่าชื่อนามสกุลมันไปด้วยกันไม่ได้อะ เห็นด้วยไหม เอ่อก็เอ่อไปดู Academy มาได้ดูคุณแทนดูเกือบทุกรุ่นเลย
ครับ
คือคนที่เสพข่าวแฟนๆเนี่ยก็จะอาจจะหนักไปที่มุ้ยแต่คุณแทนนี่ได้เห็นทั้งหมดเลยทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งสนามนี้อีกสนามหนึ่งคือไปสองสนามเลยเห็นพัฒนาการเห็นความแตกต่าง เอ่อของวงการฟุตบอลสเปนกับเมืองไทยอย่างไรบ้าง
ก็คือเขาเขาจะปลูกฝังในเรื่องของคือถ้าเป็นรุ่นเด็กเลยนะครับเขาจะปลูกฝังในเรื่องของการต่อสู้
ครับ อืม
นะครับคือตอนนี้เพื่อนเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
อืม
การการการแข่งขันภายในกันคือการแข่งขันด้วยกันสูงมากคือเขาจะพยายามให้เด็กว่าทุกคนต้องต่อสู้
อืม
เพื่อที่จะได้เป็นตัวจริงสิบเอ็ดตัวแรกอะไรเงี้ยให้ได้แล้วก็ อย่าง director เขาเนี่ย
อืม
นะครับ คือผู้อำนวยการ academy เขาเนี่ยจะมีหน้าที่คอยคุยกับผู้ปกครอง
ครับ
คือให้ทัศนคติคิดว่าอย่าคิดว่าลูกตัวเองเก่งนะอย่าบอกว่าถ้าเก่งแล้วไปโอ้มันเนี่ย
ครับ อืม
คือมันก็เด็กก็จะ คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็ไม่
แล้วก็ไม่พัฒนาตัวเอง
ก็จะหยุดการพัฒนาใช่
อืม ครับ แล้วก็รูปแบบแตกต่างจากเมืองไทยไหมครับกับการฝึกซ้อมกับการวางตาราง
ก็คือรูปแบบอะมัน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 ฟุตบอลในรูปรูปแบบการแตกต่างมัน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 ไม่แตกต่างกันอยู่แล้วแต่คือ
ครับ
คือสิ่งที่ที่ที่นักฟุตบอลทำเนี่ย
อืม
มันแตกต่างกันแน่นอนคือหนึ่งเขามีความมุ่งมั่นสองตั้งใจมีสมาธิฝึกซ้อมตลอด
อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็ อย่างรุ่นเด็กๆเนี่ยคือการแข่งขันกันเนี่ยมันมันสูงตั้งแต่เด็กเลยแล้วปลูกฝังมาอย่างนี้ตลอดแล้วก็คือพอขึ้นไปชุดใหญ่มันต้องแข่งขันตลอด
อืม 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 ดังนั้น <coughs> สิ่งที่ฟังจากคุณอุทัยขอโทษฮะคุณควรเด้
ก็คงไม่ต้องยกมือไหว้เลยพี่
ต้องขอโทษจำไม่ได้ชื่อเขาสำคัญมาก ก็คือเรื่องของทัศนะ
ใช่ครับใช่
ที่แตกต่างกันมาก
ครับผม
ตรงนี้ถ้าเด็กไทยปลูกฝังทัศนะ แบบเดียวกันกับเด็กสเปนอย่างเงี้ย คุณอ่าคุณคิดว่าจะมีโอกาสที่จะมาเล่นในในลีกสเปนได้หรือว่าในลีกยุโรปได้ด้วยถ้าเปลี่ยนแปลงทัศนะตรงนี้
คือว่ามันมัน ผมผมว่ามัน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 ต้องอีกอีกอีกนานนะครับเพราะว่าคือหนึ่งโครงสร้างของฟุตบอลไทยอ่ะ
ครับ
มันยังมันยังไม่ได้
อืม
ก็คือ คือในระดับเยาวชนเนี่ยต่างคนต่างคือสโมสรบางบางสโมสรยังชุดใหญ่ทำเงี้ยชุดเด็กยังยังไปอีกแบบหนึ่งเงี้ยคือเรายังไม่ครบวงจรเราไม่มีผู้อำนวยการด้านกีฬาเราไม่มีอะไรเงี้ยเราบางคน
อืม อืม อืม
มีสองคน
อืม
ควบสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับมันเลยมันเลยยากเงี้ยและความ
อืม อืม
ด้านการชำนาญการนะครับ
อืม
คือเขายังไม่
ด้านเฉพาะด้านพวกนี้
ใช่ครับแล้วก็คือ
ยังขาดอยู่
สิ่งสำคัญในเรื่องของ
อืม
ของพวกฟิตเนสโค้ชที่เก่งๆเนี่ยที่จะเอามาช่วยในการพัฒนาดูแลเด็กเนี่ย
อืม อืม อืมครับ
ในในทีมเด็กเนี่ยของแต่ละโรงเรียนมีโค้ชอยู่คนหนึ่ง
อืม
แล้วฟิตเนสมันต้องมีโค้ชฟิตเนสคนเดียวดูแลอยู่ห้ารุ่นมันดูแลกันไม่ทั่วถึง
โอเค
ในทีมเขาเนี่ยมี มีมีผู้ช่วยมีโค้ชอยู่สามคนแล้วฟิตเนสเนี่ยสองคน
อืม
คือมันก็จะดูแลได้ตลอด
โอเคก็เป็นสิ่งที่คุณไทยได้เห็นมาคร่าวๆนะครับวันนี้เวลาเราบีบมาพอสมควรแล้วคุยกับมุ้ยอีกหน่อยหนึ่งนะครับหลายคนถามมามากเลยชื่อเฟลิเป้มุ้ยเนี่ย หลายคนบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นชื่อที่เพื่อนๆตั้งให้จริงๆแล้วมันมาจากไหน
นี่ไงพี่ต้องต้องถามพี่เจมส์ว่าพี่ตั้งให้ผมเพราะอะไร อ้าว
จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเฟลิเป้เนี่ยเป็นชื่อที่พี่ใช้เรียกคนที่พี่นึกไม่ออก
อ่า
เป็นคนใช้เรียกชื่อคนที่พี่จำไม่ได้
คนสวน
อย่างตัวอย่างให้คนสวน ที่บ้านเก่าพี่ก็นึกไม่ออก
แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงผมคิดว่าฟิลิปเป้เป็น
อ่า เป็น ชื่อของเจ้าชายจริงๆเป็นชื่อของเจ้าชายจริงๆ
ลูก อ่า อ่าก็ใช่ไงผมคิดแง่นี้ไงผมก็ไม่ซีเรียส
ของเจ้าชายประเทศสเปนจริงๆ ก็เลยไปว่าก็เลยไปว่าอุ๊ย เหมาะไปเลยนะแล้วส่วนตัวชอบไหม
ชอบพี่มันมันฟิลิปเป้แล้วมันมุ้ยลงพอดีไง
นะ อ่าเป็นเป็นมุ้ย <laughs> โอเคนะ แล้วจริงๆแล้วยังไงอ่ะคือสื่อทั่วไปเห็นมุ้ยแบบมุ้ยเป็นคนเงียบเป็นคนขรึมแบบเนี้ยจริงๆแล้วมุ้ยเป็นคนแบบไหนถามจริง เพราะเห็นสัมภาษณ์แต่ทีเวลาให้สัมภาษณ์กับทีวีของทีวีเอสซีจีเมืองทองมุ้ยก็อะไรจะพูดผมก็อย่างเงี้ยเอ๊ะไปเรียนแบบใครมาเหรอ <laughs> จริงๆมุ้ยเป็นคนแบบไหนสนุกไหม ตลกโปกฮามีบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ผมว่าถ้าคนที่รู้จักผมอ่ะคือคือผมผมก็รู้จักต่างคนต่างรู้จักกันอะไรเงี้ย
อืม
คือจะรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนเงียบไม่ขรึมไม่แอคไม่อะไรเลยก็คือ เนี่ยผมจะเฮฮาอย่างนี้แหละพี่แบบ
อืม
ก็ กวนชาวบ้านเขาไปเรื่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติไม่รู้จัก
อืม ก็ไม่รู้จะ
ก็คือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่ยัง
ก็ถ้าแบบคนไม่รู้จักมาทักผมอ้าวสบายดีไหมผมก็ต้องบอกว่าสบายดี
ครับ
แล้วแล้วพี่เป็นไงบ้างเออกับพี่ก็สบายดีเออแล้วผมจะถามอะไรต่อในเมื่อผมไม่รู้จักว่า
อ่า อืม อืม
พี่ทำงานอะไรหรือว่า พี่เป็นใครพี่อะไรเงี้ยคือพอพอไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จะถามอะไร
อืม เอางี้แนะนำจะได้มีเรื่องคุยกันเวลาเขาถามว่าสบายดีไหมผมก็ตอบโอ้โหลำบากที่สุดในชีวิตเลย พี่มีอะไรไหมอะ ลองดูลองดูลองเออ
เออได้นะพี่ลองเปลี่ยน feel มั้งนะ
เป็น feel มั้ง
เขาก็คงแบบเอ้ย
เอ้ยกูจะไป
ไปไงต่อวะ
โอเควันนี้หมดเวลาแล้วคุยกับมุ้ยไปนะครับเป็นความเคลื่อนไหวในรอบหนึ่งสัปดาห์แล้วเทปแบบนี้นะครับการพูดคุยบรรยากาศแบบนี้จะมีอีกเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ
ผมขอลาผมขอลา
ก่อนลากันไปให้มุ้ยลา กับกล้องเลย
ครับก็ Hasta luego
แปลว่า
แล้วเจอกันใหม่
แหม่ครับเป็นภาษาสเปนที่กระท่อนกระแท่นที่สุดในชีวิต
ช้ามาก
แต่ว่าเดี๋ยวหน้าคงจะดีขึ้นนะครับคุณคนเด้โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเราสามคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ